แน่นอนครับผลพวงของคนไทยที่ถูกกระทบจากศึกสงครามในตะวันออกกลางล่าสุดนั้นก็คือคนไทยที่ไป ทำงานอยู่ที่ทั้งใน Lebanon และในอิสราเอลและก็บริเวณใกล้เคียงทั้งหมดครับ ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ กันตทีสุปมงคล ก็ ประกาศว่าจะต้องช่วยเหลือให้คนไทยรอดปลอดภัยมากที่สุดครับคุณกวีไปสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศอธิบายเรื่องนี้และจุดยืนของไทยในประเด็นศึกสงครามครั้งนี้ด้วยครับ
คนไทยที่ออกมาแล้วกลับมาแล้ว29 คน นะครับอีก2วันก็จะครบ35ในส่วนที่ยังเหลืออยู่ เขายังไม่อยากกลับ นะครับ
คนส่วนนี้เป็นคนทำงานอยู่ในส่วนไหนของ Lebanon
ยังกระจายอยู่
มันกระจาย
นะครับกระจายอยู่ทีนี้ อาชีพหลักๆนะครับ ทางด้านอัญมณีนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คงจะเรื่องของร้านอาหารไทยนะครับเขาก็ยังเห็นว่าเขาปลอดภัยบางคนก็เล่าให้เราฟังว่าเขาเคยอยู่ที่ Lebanon สมัยที่มีสงครามมาแล้วเขารู้วิธีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะ ช่วยเขาแต่ว่ามันก็อยู่ที่การตัดสินใจของเขาว่าเขาพร้อมจะกลับเมื่อไหร่อย่างไร นะครับถ้าเขายังอยากจะอยู่เราก็จะช่วยดูแล นะครับแต่ถ้าเขาจะกลับเราก็จะรีบดำเนินการให้เขากลับได้ นี่ก็คือ Lebanon ทีนี้อิสราเอลเรามีคนไทยที่นั่นเนี่ยประมาณ 27,000 คน นะครับ นี้จาก 27,000 คนเนี่ย เรามีคนไทยที่ ทำงานอยู่ในเขตตอนเหนือของอิสราเอลนะครับ ซึ่งเราถือว่าเป็นเขตอันตรายเนี่ยนะครับประมาณ 1,500 คนนะครับ จาก 1,500 คนก็ปรากฏว่ามีคนไทยที่ ได้เดินทางออกจากเขตอันตราย แต่ยังไม่อยากกลับนะครับอยากจะอยู่ในอิสราเอลต่อแต่ไปอยู่ในเขตที่ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ163นะครับตรงนี้เราก็ได้ทำหลายอย่างเพราะว่าเราประสานกับ ผมขอให้ท่านทูตเนี่ยประสานกับทาง ผู้ว่าจ้างเขาด้วยนะครับให้ช่วยดูแลแล้วก็ถ้ามีความจำเป็นก็ขอให้ผู้ว่าจ้างเนี่ยให้เขาอพยพส่วนมากจะทำทางด้านเกษตรนะครับและโดยเฉพาะใน
คิบุตส์นะ
ช่วงนี้ <laughs> เคบุตหรือไม่ก็เก็บผลไม้นะครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูเก็บผลไม้พอดี นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ มีทางเลือกแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเขามีที่ที่จะ ได้รับความปลอดภัยนะครับทางเราก็ประสานกับอิสราเอลนะครับอิสราเอลก็ช่วยดูแลด้วยนะครับส่วนหนึ่ง ผมก็ได้ให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเปิดศูนย์ ศูนย์สำหรับการติดต่อนะครับที่กระทรวงการต่างประเทศตั้งแต่วันแรกเป็นศูนย์ที่เราเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ ข้อมูลข่าวสารคนไทยเป็นห่วงญาตินะครับหรือคนไทยจาก ในพื้นที่นะครับติดต่อใครยากโทรมาที่ศูนย์ได้นะครับเราก็จะช่วยประสานแล้วก็ช่วยเขาแก้ปัญหา
ผมไปเป็นเชฟทำอาหารญี่ปุ่นครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นทำอยู่ประมาณ สัก4 ปีครึ่ง4 ปีจะ5 ปีแล้วครับนั่งอยู่ที่ตึกอย่างนี้มองไปจะเห็น เครื่องบินมาเลยตอนค่ำๆหน่อยเครื่องบินหรือว่า เสียงปืนเสียงระเบิดมองเห็นเครื่องบินเต๊ะๆมานี่ยิงใส่กันเหมือนในหนังเลยได้ยินเสียงหึมหึมโอ้แบบ ตอนนั้นมันไม่รู้ มันสับสนไปหมดนะใจหนึ่งบอกว่า ต้องกลับบ้านให้ได้แล้วอย่างเงี้ย <laughs> คิดถึงพ่อแม่หรือลูกเมียอะไรอย่างเงี้ยสับสนตอนนั้นครับถ้าคนไม่อยู่ในเหตุการณ์แล้วอย่ามันเหมือนกับธรรมดาเหมือนเราดูทีวีมีไฟไหม้แล้วก็นั่งดูเอ๊ะไฟไหม้ที่ราชทีวีหรือว่าที่ไหนอย่างเงี้ยแต่พอเราอยู่ในเหตุการณ์อะไรจะรู้เลยว่ามันการหนีตายการคนจะตายเนี่ยมันเป็นยังไง พอมันเห็นลูกปืนแบบมองเห็นลูกปืนเลยเพื่อเกิดมันตกมาใส่ที่เราอยู่ คงเสร็จเลย <laughs> ทุกคนนะผมคิดว่าทุกคนที่อยู่ที่นั่นต้อง อย่างน้อยต้องคิดเหมือนกันแหละว่าต้องหนีตายให้ได้ก่อนอย่างอื่นคิดกันทีหลังครับ
นอนนี่สะดุ้ง <laughs> ลูกมันใหญ่มากมองเห็นเนี่ย บนเครื่องอ่ะ เครื่องบินนะ ขึ้นประมาณตีหนึ่งตีสองบ้านเขาเนี่ยนะมันจะเริ่มนะเริ่มจะยิงนะเริ่ม ยิงชั่วโมงทุกชั่วโมง ระเบิดลง ทุก30 นาทีลงที่30 นาทีลงเนี่ย ยันเช้า แต่ปืนเล็กๆยิงกันบ่อย ไม่ใช่ปืนใหญ่ก็ยิงกันประจำก็เริ่มกลัวทีเนี้ย ก็ที่คิดจะหาทางออกก็โทรศัพท์หาเพื่อนเฮ้ยว่าไงว่าไง มีข่าวอะไรบ้างไหมมีทางกงสุลติดต่อมาบ้างไหม ทำไมจะออกได้เนี่ยสนามบินก็พังหมดแล้วเนี่ย และทางเรือก็ออกไม่ได้แล้วคือวันเรืออิสราเอลเขา แถวนั้นมีแต่เรืออิสราเอลหมดแล้ว อยู่ตามทะเลแถวนั้น ข้างๆ Lebanon ก็เลยโทรไปหาเพื่อนมียังไงบ้าง พอจะช่วยได้บ้างไหมเราออก เขาก็กงสุลก็โทรมาอยู่อย่างงู้นอย่างนี้เป็นไง มีใครอยากจะกลับบ้างไหมติดต่อเพื่อนมาหลายๆคนเนี่ยจะได้กลับไปทีเดียวเลย
ผลกระทบที่มาทางไทยและจริงๆแล้วในอาเซียนด้วยกันเองเนี่ยก็มีการออกแถลงการจุดยืนเรื่องนี้เพราะว่า ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรในตะวันออกกลางนั้นนี้ไม่พ้นครับว่าจะต้องมีผลกระทบทางการเมืองทางด้านดุลยภาพของอำนาจของโลก ตะวันออกตะวันตกเอเชียตะวันออกกลางหนีไม่พ้นครับว่าจะต้องถูกมองว่าและมันกระทบถึงอำนาจต่อรองของแต่ละฝ่ายอย่างไรราคาน้ำมันนี่ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ว่าอาเซียนนั้นมีแถลงการออกมาเพราะว่าตรงกันกับช่วงที่มีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนพอดีด้วย ที่กัวลาลัมเปอร์
ใช่ครับคุณศรีชัย ทางรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนเนี่ยได้ออกคำแถลงการออกมานะครับประณามอิสราเอลว่ามีการใช้กำลังเกินเหตุ
ครับ
แล้วก็ออกมา3ประเด็นเรียกร้องให้มีการยุติการสู้รบระหว่างทหารของอิสราเอลนะครับแล้วก็กับกลุ่ม Hezbollah แล้วประเด็นที่2เนี่ยมีการเรียกร้องให้ กอง กำลังรักษาสันติภาพขององค์การสหประชาชาติเนี่ยเข้าไปดูแลความสงบส่วนประเด็นที่3เนี่ย ค่อนข้างที่จะมองไปข้างหน้าก็คือหาวิธีทางป้องกันไม่ให้ ทหารของอิสราเอลนะครับ ข้ามไปยึดครอง ประเทศ Lebanon ทางภาคใต้นั่นเป็นความ
ครับ
เป็นการเรียกร้องของ อาเซียน
ฉะนั้นเราก็ติดวิเคราะห์ครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยจะจบอย่างไรการศึกสงครามระหว่างอิสราเอล กับ Hezbollah และประเทศที่เกี่ยวข้องทั้งหลายแหล่นั้นจะมีทางยุติและจะจบลงด้วยการมีกองกำลังนานาชาติระหว่างอิสราเอลกับ Lebanon ตรงทางภาคใต้หรือไม่ Hezbollah จะยอมที่จะถูกปลดอาวุธหรือไม่อิสราเอลพร้อมที่จะประกาศจุดยืนที่จะไม่โจมตี Hezbollah ไม่ว่าจะมีการยั่วยุอย่างไรหรือไม่ ที่สำคัญกว่านั้นคือว่าแล้วอิสราเอลจะเอายังไงกันกับปาเลสไตน์ที่อยู่ทางใต้ศึกสงครามสองด้านครั้งนี้อิสราเอล คิดว่าการใช้กำลังนั้นต้องการจะสั่งสอนและต้องการจะเพิ่มอำนาจต่อรองตัวเองแต่ว่าในทางปฏิบัตินั้นผลจะเป็นอย่างที่ว่าหรือไม่นั้นยังเป็นคำถามที่ต้องเกาะติดกันต่อไปนะครับสัปดาห์หน้าครับ ต้องดูจริงๆครับเพราะว่าผมแอบซ่อนตัวไปที่จุดที่เรียกว่ายากจนที่สุดจุดหนึ่งของประเทศจีนครับประเทศจีนตอนนี้มีแต่ข่าวคราวว่าเศรษฐกิจดีปีหนึ่งการเติบโตมีถึง 10-12% ส่วนใหญ่นั้นก็อยู่ทางติดกับ ทะเลไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้ลงมาถึงกวางโจว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้นำจีนยังยอมรับครับว่าช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนในจีนนั้นเนี่ยยังมีอยู่อย่างยิ่ง อาจจะมีน้อยคนได้เห็นว่าสภาพความยากจนของจีนจริงๆที่อยู่ในแผ่นดินใหญ่ตรงส่วนกลาง แล้วก็ส่วนที่ไกลปกติไม่ค่อยเป็นข่าวนั้นเป็นอย่างไร ผมไปมาครับและจะนำมาเล่าให้ฟังว่าที่บอกว่ายากจนเนี่ยจีนเขายากจนจริงๆหรือเปล่าช่วงนี้คุณกวีกับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ